CEO บริษัท WordPress.com ให้พนักงาน 840 คนทำงานที่บ้านอย่างไรครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Start with Wai Podcast จุด Start ความคิดและแรงบันดาลใจไปกับผม ไว ธนาวัฒน์ มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้ง Priceza ครั้งนี้เป็น episode ที่ 15 นะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันเรื่อง The Future of Work อนาคตการทำงานของเรา มันจะปรับเปลี่ยนไปรูปแบบหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะพูดคุยถึงแนวทางการทำงานของบริษัทหนึ่ง ชื่อว่าบริษัท Automattic บริษัทนี้เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันนะว่าเป็นบริษัทอะไรนะครับ แต่ถ้าผมพูดถึงบริการที่ชื่อว่า WordPress หลายคนอาจจะพอคุ้นเคยกันนะครับ บริษัท Automattic เนี่ยเป็นบริษัทผู้สร้างบริการที่โด่งดังทั่วโลกอย่าง WordPress.com หรือแม้กระทั่ง WooCommerce หรือ Jetpack นะครับ ผู้ก่อตั้งเนี่ยชื่อว่าคุณแมทนะครับ เลยเป็นที่มาที่ไปในชื่อบริษัทเขานะครับ เขาเล่นคำจากคำว่า Automatic กลายเป็น Automattic นะครับ คุณแมทเนี่ยเขาเชื่อมั่นในเรื่องของการทำงานแบบกระจายตัวนะครับ ไม่ใช่การทำงานแบบรีโมทนะครับ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า distributed work หรือการทำงานแบบอยู่กระจัดกระจายกันทุกที่ทั่วโลกนะครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้วนี่เองเนี่ยประมาณสักปี 2017 เนี่ย บริษัท WordPress เนี่ย เขาประกาศปิดตัวออฟฟิศของเขาที่เมืองซานฟรานซิสโกนะครับ ต้องบอกว่า ออฟฟิศของเขาที่เมืองซานฟรานซิสโกเนี่ยเป็นออฟฟิศที่สวยมากๆเลยนะครับ มี space ในการนั่งทำงานแบบ cool ๆ chill ๆ ลองนึกภาพตามเนี่ยเป็นออฟฟิศที่น่าทำงานไม่แพ้กับบริษัทอย่าง Google หรือ Facebook เลยนะครับ พื้นที่ทำงานแบบใหญ่มากๆเลยนะครับ แต่เหตุผลที่คุณแมทเนี่ยเขาประกาศปิดออฟฟิศ ที่เมืองซานฟรานซิสโกเนี่ยเหตุผลเพราะว่ามีพนักงานเนี่ยไปใช้ออฟฟิศที่เมืองนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ไม่คุ้มกับค่าเช่าเลยนะครับ เหตุผลเพราะว่า จิตวิญญาณของบริษัท Automattic เนี่ย คือเขาเชื่อในการทำงานแบบกระจายตัวครับ พนักงานส่วนใหญ่เนี่ยชอบที่จะทำงานในรูปแบบนั้นนะครับ คุณแมทเขาเชื่อแบบนี้ครับ เขาบอกว่าปัญหาของการทำงานในออฟฟิศในแบบปัจจุบันเนี่ย ปัญหาใหญ่ๆก็คือว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุม working environment ของตัวเองได้ว่าเขาเนี่ยอยากจะมีสภาวะแวดล้อมในการทำงานในรูปแบบไหนที่เขาชอบนะครับ บริษัท Automattic เนี่ยเป็นบริษัทที่มีพนักงานมากกว่า 840 คนนะครับทำงานอยู่ใน มากกว่า 68 ประเทศทั่วโลกนะครับ ต้องบอกว่า คนเกือบเกือบพันคนเนี่ยนะครับใน 68 ประเทศเนี่ยนะครับไม่ง่ายเลยที่จะสร้างการทำงานในแบบกระจายตัวแบบนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยพนักงานของ Automattic เนี่ยนะครับ เขาใช้วิธีการแบบนี้เลยนะเขาเดินทางไปทั่วโลกเลย นะครับ สัปดาห์นี้อยู่ประเทศนี้ สัปดาห์นี้อยู่ประเทศนี้นะครับ เดือนหน้าไปอยู่อีกประเทศหนึ่งนะครับ แต่คนในรูปแบบนี้เนี่ยที่เขาเดินทางตลอดเวลาเนี่ยก็ยังสามารถใช้ชีวิตในการทำงานให้ได้มีประสิทธิภาพ ขอให้แค่ว่ามี Wi-Fi ที่รวดเร็วในการเข้าไปทำงานได้ แล้วก็สร้างผลงานของตัวเองได้นะครับ ทำให้ผมนึกถึง ทีมงานของผมบางคนนะครับ ผมเคยที่จะจ้างทีมงานคนหนึ่งครับ เป็นคนอิสราเอลนะครับ ตอนที่ผมเรียกเขามาสัมภาษณ์เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเขา base อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมก็เรียกว่า Skype คุยกับเขาก่อนนะครับ ในตอนแรกนะครับ พอคุยกันพูดจากันถูกคอน่าสนใจนะครับ ก็ค่อยเรียกตัวให้เขาเนี่ยมาสัมภาษณ์เจอตัวกันที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็จน รับมาทำงานเขาก็ move มาทำงานที่กรุงเทพนะครับ จนช่วงหลังเนี่ยเขาตัดสินใจย้ายกลับไปทำงานที่อิสราเอลต่อเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีคนที่เป็นทำงานลักษณะแบบนี้เนี่ยเยอะมากเลยนะครับศัพท์ในวงการดิจิทัลเนี่ยเขาเรียกว่า digital nomad นะครับ เป็นคนที่ อยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกนี่แหละนะครับ แต่ทำงานดิจิทัลแล้วก็สร้างผลงานให้กับตัวเองได้นะครับ ย้อนกลับไปที่คุณแมทต่อนะครับ แนวทางการทำงานแบบกระจายตัวของคุณแมทเนี่ยมันแตกต่างจากการทำงานแบบ remote work อย่างไรนะครับ ลองนึกภาพแบบนี้ คุณแมทเขาบอกว่าการทำงานแบบรีโมทเนี่ยมันเป็นการทำงานที่มันไม่เท่าเทียมกันนะครับ ลองนึกภาพว่าการทำงานแบบ remote work เนี่ยมันเหมือนกับว่าจะมีพนักงานแค่บางคนเท่านั้นเองแหละ ที่จะได้รับสิทธิ์ในการทำงานที่บ้าน หรือทำงานที่อื่นๆที่ไม่ใช่ออฟฟิศจะมีพนักงานโดยส่วนใหญ่เนี่ยที่ยังคงต้องทำงานที่ออฟฟิศอยู่ เพราะฉะนั้นการทำงานแบบ remote work เนี่ยมันจะสร้างสภาวะการทำงานที่มันไม่เท่าเทียมกันนะครับ ในความหมายของคุณแมท distributed work หรือการทำงานแบบกระจายตัวเนี่ย เขาบอกว่ารูปแบบนี้เนี่ยเป็นการทำงานที่เท่าเทียมกัน ทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกพื้นที่การทำงาน สถานที่การทำงานของตัวเองได้สำคัญแค่ว่าเขาเองเนี่ยรับผิดชอบในการสร้างผลงานให้ได้ตามเป้าหมายที่เขาได้รับเท่านั้นเองนะครับ คุณแมทเขาบอกว่า distributed workforce หรือการทำงานแบบกระจายตัวนี่แหละ จะเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการสร้างบริษัทในยุคนี้นะครับ มีความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งครับที่คุณแมทเขาแบ่งปันก็คือว่า เขามีความเชื่อว่า คนที่มีทักษะความสามารถและมี ความฉลาดเนี่ย มีการกระจายตัวอย่างเท่าเทียมกันไปในทุกๆประเทศไปในทุกๆทวีป ทั่วโลกนะครับอย่างเท่าเทียม แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เท่าเทียมเลย บนโลกใบนี้ก็คือการกระจายตัวของโอกาสครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในประเทศสหรัฐอเมริกาฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับมีพื้นที่อยู่พื้นที่หนึ่งที่เป็นพื้นที่แห่งโอกาสเลยนะครับ พื้นที่นั้นก็คือซิลิคอนวัลเลย์นะครับเป็นพื้นที่แห่งโอกาสที่ คนที่ชอบทางด้านการสร้างบริษัทเทคโนโลยีนะครับ มารวมตัวกันที่พื้นที่แห่งนี้นะครับซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่บริษัทเทคโนโลยีระดับโลก top เนี่ย ล้วนแล้วแต่มีออฟฟิศสำนักงานหรือ headquarter อยู่ที่นี่แทบทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Samsung Apple นะครับ บริษัทใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ยต่างมาตั้งสำนักงานใหญ่กันที่นี่เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมฮะ แน่นอนก็คือเพื่อมาดึงตัวคนเก่งๆครับ คนเก่งๆทั่วโลกเนี่ย ล้วนแล้วแต่อยากจะมาเรียนหนังสือนะครับมาเรียนปริญญาตรีปริญญาโท ในพื้นที่ ซิลิคอนวัลเลย์แห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Stanford University ไม่ว่าจะเป็น UC Berkeley นะครับหรือหลายๆมหาวิทยาลัยนะครับที่เป็นมหาวิทยาลัย top ๆของโลกทางด้านเทคโนโลยีนะครับ คนต่างๆเนี่ยต้อง เรียกว่า move เลยนะครับย้ายพื้นที่ ใช้ชีวิตเนี่ยบางคนเนี่ยถึงกับขั้นต้อง ย้าย ภรรยาย้ายลูกๆเนี่ยให้มาใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับแต่ต้องบอกว่าน้อยคนนักแหละที่จะสามารถทำแบบนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยแนวทางของคุณแมทเขาบอกว่า วิธีการที่ดีกว่าเนี่ยแทนที่บริษัทเทคโนโลยีเนี่ยจะล้วนแล้วแต่พยายามที่จะมาตั้งสำนักงานใหญ่กันในซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยทำไม ไม่ให้บริษัทเทคโนโลยีหรือบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ยกระจายตัวออกไปทั่วโลก ไม่จำเป็นต้องมา รวมตัวกันแย่งคนกันในพื้นที่พื้นที่เดียวในลักษณะนี้นะครับเขาเปรียบเปยอุปมาอุปไมยแบบนี้เขาบอกว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเหมือนเรือที่มาตกปลานะครับตอนนี้เนี่ย มีเรือตกปลาใหญ่ๆเนี่ยอยู่ในบ่อที่เป็นบ่อซิลิคอนวัลเลย์กันเต็มไปหมดเลย จำนวนปลาที่อยู่ ในบ่อแห่งนี้เนี่ยก็มีปริมาณที่ไม่พอเพียง ถ้าเราสามารถให้เรือตกปลาอันนี้เนี่ยกระจายออกไปออกสู่น่านน้ำทะเลอันกว้างใหญ่ นะครับไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรตรงโน้นตรงนี้เนี่ยกระจายออกไปเลย มันจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานและการสร้างผลลัพธ์ให้กับโลกใบนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นอันนี้เป็นแนวคิดของคุณแมทที่เป็น CEO บริษัท Automattic นะครับ ลองมาดูวิธีการกันบ้างครับ แล้วทำยังไงล่ะ ถึงจะทำให้การทำงานแบบกระจายตัวนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ คุณแมทเขาบอกไว้ 5 ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้จดบันทึกทุกสิ่งนะครับ document everything นะครับ ในยุคนี้เนี่ย โดยเฉพาะบริษัทที่เป็นบริษัทแบบเทคโนโลยีเนี่ย มีเครื่องมือมากมายเลยนะครับ ที่ช่วยให้คุณจดบันทึกทุกสิ่งได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือฟรีเยอะแยะมากมาย อย่างเช่น Google Doc นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกในยุคนี้ เช่น ตัว Evernote นะครับ เอาไว้จดโน้ต หรือไม่ว่าจะเป็น Asana นะครับ เอาไว้สร้างงานสร้าง task ต่างๆนะครับ อันนี้คือข้อที่ 1 ให้จดบันทึกทุกสิ่ง document everything นะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ติดต่อสื่อสารกันด้วยช่องทางออนไลน์ทั้งหมดครับ ในการติดต่อสื่อสารเนี่ยนะครับ มีเครื่องมือเยอะแยะมากมายอีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Slack นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็น Workplace หรือ Zoom นะครับ ที่เอาไว้ประชุมกัน หรือว่าเครื่องมือดั้งเดิมเลยที่ทุกองค์กรต้องใช้กันในยุคนี้อย่างอีเมล หรือว่าอย่าง Google Hangout นะครับ มีวิธีการสื่อสารมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้วยเสียง ด้วยวิดีโอ ด้วยการประชุมกันเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ย เครื่องมือมันค่อนข้างอำนวยความสะดวกดีๆ มากๆเลยนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ ให้หาเครื่องมือที่ใช่ครับ อย่างที่ว่าเนาะ ในยุคนี้เนี่ยมีเครื่องมือที่ดีๆ เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าคุณเนี่ยสามารถหาเครื่องมือที่ใช่สำหรับองค์กรคุณได้ จากตัวเลือกมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของ Priceza เนี่ย เราเองก็ใช้ Zoom Meeting นะครับ เป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้ประชุมกัน ค้นพบว่า บริการอย่าง Zoom เนี่ยช่วยในการประชุมเนี่ยกับคนจากประเทศไทยอย่างในประเทศไทยเนี่ยประชุมไปกับอย่างผมเนี่ยประชุมกับทีมงานที่อินโดนีเซีย ได้สะดวกดีนะครับ บางที connection ระหว่างไทยกับอินโดเนี่ยบางทีมันก็ไม่ค่อยดี แต่ด้วยบริการของ Zoom เนี่ยมันช่วยทำให้การติดต่อสื่อสารกันค่อนข้าง smooth นะ ผมก็ลองมาหลายตัวแล้วนะครับ โอเค ขั้นตอนที่ 4 ครับ หาโอกาสในการเจอหน้ากันแบบ productive ครับ บริษัท Automattic เนี่ย ใน 1 ปีเนี่ยเขาจะจัดสิ่งที่เรียกว่า Grand Meetup นะครับ Grand Meetup เนี่ยมันจะเป็นการที่ให้พนักงานของ Automattic เนี่ยทุกคนเลยทั่วโลกนะครับ 800 กว่าคนเนี่ยมารวมตัวกันในพื้นที่เดียวครับ ในระยะเวลาประมาณสัก1 week นะครับ ใน1 week เนี่ย ทุกคนในบริษัท Automattic เนี่ย จะ ครึ่งหนึ่งทำงาน ครึ่งหนึ่ง play work half work half play นะครับ ก็คือจะมาจอยกันน่ะทำกิจกรรม ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับ connecting นะครับ ก็ เป็นการเรียกว่าทำให้ พนักงานเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งครั้งในแต่ละปีเนี่ย ต้องมาเจอตัวกัน ทำความรู้จักกันนะครับ มาพูดคุยกันนะครับ ขั้นตอนที่ 5 นะครับ Automattic เนี่ยเขาจะสนับสนุนให้ทีมงานเนี่ยสร้างพื้นที่ทำงานในอุดมคติให้เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาจะมีเงินสนับสนุนครับ ประมาณสัก 250 US ดอลลาร์ ต่อเดือนนะครับ หรือประมาณสัก 7,500 บาทต่อเดือน เงิน 7,500 บาทเนี่ยบริษัทเนี่ยเขาจะสนับสนุนให้พนักงานเนี่ยใช้ในการอาจจะไป จ่ายค่าเช่า co-working space ที่พนักงานชอบนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นเอาไปซื้ออุปกรณ์มา ใช้ที่บ้านนะครับ สร้างมุมทำงานส่วนตัวที่บ้าน ซื้อเก้าอี้ดีๆ ซื้อโต๊ะทำงาน ซื้อไฟมาตั้งที่โต๊ะทำงานนะครับทำให้พื้นที่ทำงานเนี่ยมันเกิดขึ้นที่บ้านของคุณเองนะครับ คุณแมทเขาเชื่อว่าอย่างนี้ครับ ด้วย การทำงานหรือข้อ <coughs> สนับสนุนทั้ง 5 วิธีตรงนี้เนี่ย คุณแมทเขาเชื่อว่าจะช่วยทำให้การทำงานแบบกระจายตัวเนี่ย มันเกิดขึ้นได้อย่างดีมากเลยนะครับ แล้วคุณแมทก็ยังบอกอีกว่า ภายใน in the next 10 to 20 year เนี่ยหรือในอีกสัก 10 ถึง 20 ปีข้างหน้าเนี่ย การกระจายตัวทำงานในรูปแบบนี้เนี่ยจะเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ บริษัทไหนที่ไม่ปรับตัวเนี่ย พนักงานก็จะหนีไปทำงานกับบริษัทที่มีนโยบายการทำงานแบบกระจายตัวในรูปแบบนี้นะครับ วันนี้ก็จบเป็นไปแล้วนะครับกับ episode ที่ 15 ก็ฝากกด subscribe podcast Start with Wai ด้วยนะครับ ถ้า podcast นี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วย หรือ add มาพูดคุยกันได้ที่ Line Official Account @StartWithWai วันนี้ขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีครับ